วันเนี้ย เดี๋ยวผมจะพามาดู การดัดโช้คแผงคอ ของรถ Honda รุ่น Click160i กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะยากจะง่ายยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ขั้นตอนการดัดหยาบก่อนครับ ผมจะดัดในส่วนของ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบก่อนนะครับสำหรับการดัดหยาบ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบ ผมจะไม่ถอดแกนโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับ จะดัดไปพร้อมๆกันเลยทั้งโช้คทั้งแผงคอเลย เปรียบเสมือนกับว่ามันเป็นงานชิ้นเดียวกัน การดัดหยาบก็คือดัดให้ดูไม่รู้ด้วยสายตาว่ามันคดไปทางไหนครับ ดัดให้มันเข้าตากรรมการนิดนึง ไอ้รถตระกูล PCX ตระกูล Lead ตระกูลคลิก160 150พวกนี้ครับ แกนโช้คมันค่อนข้างจะแข็งนะครับทั้งโช้คต้องแผงคอเลย ต้องค่อยๆไล่นวดไปครับ แข็งมาก เนี่ยครับค่อยๆไล่นวดไปไล่นวดไปไล่นวดไปมันก็จะค่อยๆคืนมาคืนมา แต่ถ้าเป็นพวกเวฟเป็นพวก คลิก110ไอพวกนี้อัดรวดเดียวเลย นะครับเดี๋ยวเราวัดแนวแกนโช้คแผงคอ จะวัดบนแท่นนี้ได้นะครับเนี่ยครับวัดแนวแกนโช้คแผงคอแบบนี้ครับวัดบนแท่นได้เลย ค่อยๆไล่อัดไปครับไล่นวดไป ดัดไปวัดไปครับเล็งไปครับ ถ้ามันใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราเอาลงมาวัดกันดูสิ จบขั้นตอนดัดหยาบไปแล้ว ดูซิมันเป็นไง เราเช็คทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทั้งทำไป ที่เราทำไปแล้วครับแนวแผ่นโช้คแผงคอ เช็คไปแล้วระนาบ ฉากของโช้คเวอร์เนีย เช็คเพื่อจะประเมินสถานการณ์ดูครับว่าจะไปไหนต่อ อะไรได้แล้วอะไรยังไม่ได้อะไรใกล้เคียง เช็ควัดหมดเลยครับ ไม่แน่ใจก็เช็คอีกรอบนึงได้ครับ แนวแกนโช้คแผงคอ กับระนาบนะครับ แล้วก็ฉากของโช้คฉากของแผงคอครับ เราจะดัดกันทั้งหมด4รายการครับ4รายการนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบตัวนี้ ยังไม่ได้ครับ วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับแบบนี้ ดัดไปวัดไปเช็คไปครับให้เครื่องมือมันบอกเรา เครื่องมือบอกดัดไปไหนก็ไปงั้นน่ะ ยังอีกนิดนึงครับ แนวแกนโช้คแผงคอ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับสี่อย่างที่เราจะดัดกันวันนี้ แต่ว่าเรามาดัดแนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบก่อน มันใกล้จะได้แล้วมันดัดไป เทียนิดเทียนิดแล้ว เดี๋ยวเร่งนับนิดนึง บางทีนับมันคลายตัวได้ครับ ดัดเยอะๆมันคลายตัวได้ยืดนิดนึง เดี๋ยวเช็คกันดู ระนาบครับระนาบฉากได้ไหม ยังอีกนิดนึงอีก งานมันใกล้จะได้แล้วมันนิดเดียวแล้ว นิดเดียวอะ เดี๋ยวแต่ฉากนิดนึงฉากไม่ได้ ดัดให้มันห่างนิดนึง มันหุบเข้า ต้องจำไว้ด้วยนะครับว่าตอนที่เราวัดมันเยอะหรือมันน้อย ถ้ามันเยอะก็ดัดเยอะหน่อยครับ ดัดไปเช็คไปวัดไป อีกนิดนึง สำหรับฉากของโช้คนะครับ ที่งานมันนี้เดียว หลายรอบหน่อยครับนิดเองงานนิดเดียวแหละมาเดี๋ยวเรามาเช็คกันดู ถ้ามัน ใกล้แล้ว เดี๋ยวเรามา ย้อนมาเก็บระนาบอีกนิด มันคืนค่าได้ครับ เราดัดไม่ได้แล้วแต่มันตอนนี้มันคืนค่าแล้ว นิดนึง เก็บ รายละเอียดครับ ก่อนจะไปดัดก่อนจะไปแนวแกนแผงคอ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คนะครับ3รายการแล้วนี่ฉากของแผงคอแล้วครับ วัดดูซิมันไปทางไหนมันซ้ายหรือมันขวา ถ้ามันได้แล้วอันนี้ไม่ต้องรีเช็คแล้วนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งวัด แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คมาสักครู่นี้เอง ถ้าวัดฉากแผงคอมันไม่คด ก็คือเรียบร้อยเลยครับได้เลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ